ครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการกดน้ำนะครับ ให้ไหล สิ่งแรกก็คือประคองหัวแล้วก็กดจนกว่าน้ำจะไหลค่อยปล่อยมือลองดูครับ ครับ กดจนกว่าน้ำจะไหลค่อยปล่อยมือปล่อยมือครับนี่ครับ ตัวนี้จะตั้งไว้ 3-5 นาทีก็จะไหลไปเรื่อยๆครับทีนี้สมมติเกือบมันเต็มแล้วปิด เราจะปิดโอเคครับ ไม่กดจนกว่าน้ำจะหยุดค่อยปล่อยมือครับ ครับ นี่คือวิธีการเปิดปิดน้ำระยะยาว ส่วนระยะสั้นจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างล่างนะครับเอามือซ้ายนะครับนี่มือซ้าย ยื่นเข้าไปถือแก้ว ปึ๊บเห็นไหมครับ พวกขวดเล็กแก้วแล้วก็ ดึงลงมาก็ได้นะครับครับน้ำก็จะหยุดหรือ ไม่ถ้าเราดึงออกมามันก็จะหยุดประมาณนี้ครับ นี่คือระยะสั้น ครับผม ถ้าตัวกรองรั่ว เราก็จะไปปิดวาล์วแดงนะครับวาล์วแดงตรงนี้ครับวาล์วแดงปิดอย่างนี้นะครับ ปิดแบบนี้เลยครับตัวนี้ถ้าระบบกรองอะไรมันรั่วมีปัญหาเราก็มาปิดวาล์วแดงตรงนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็เปิด ระบบน้ำ ตอนนี้ระบบน้ำไหลปกตินะครับ แต่เรายังไม่ทันกดหัวนี่คือปกติแล้วพร้อมที่จะใช้งาน แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีปั๊มออโต้ยิ่งแรงกว่านี้ โอเคครับ